ทางจังหวัดตราดครับมีการเปิดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนครับ ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองตราดครับมีการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ที่มาลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ โดยมีทางด้านของท่านปลัดจังหวัดตราดนายธนสารเจริญสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดฝ่ายปกครองจากทุกอำเภอเจ้าหน้าที่ตำรวจสถาบันการเงินตลอดจนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมออกบูธแก้ไขปัญหาหนี้สินให้ประชาชน โดยมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ารับบริการ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้รับข้อสั่งการสำคัญจากนายกรัฐมนตรี และท่านรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชน กระทรวงมหาดไทยจึงจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาลงทะเบียนแก้ไขหนี้นอกระบบเป็นประจำทุกๆเดือน โดยจังหวัดตราดได้จัดตลาดนัดแก้หนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองอย่างไรก็ตามการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้นอกจากเป็นการไกล่เกลี่ยให้คำปรึกษาด้านการเงินแล้วยังมีกิจกรรมในการพัฒนาอาชีพทั้งระยะสั้นและระยะยาวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งที่เป็นหนี้และจะไม่เป็นหนี้ก็ตามซึ่งในระยะสั้นก็ยังมีการจัดหาแหล่งเงินทุนเงินกู้ในระบบและแนวทางการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายรวมถึงการพึ่งพาตนเองเพื่อให้การทำอาชีพนั้นมีความมั่นคงและมีรายได้เพิ่มพูนมากขึ้น อย่างไรก็ตามสำหรับการลงทะเบียนนะครับไม่ใช่เพียงเฉพาะจังหวัดตราดเท่านั้นทั่วประเทศขณะนี้ยังลงทะเบียนได้อยู่เปิดรับลงทะเบียนไปจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ผ่านช่องทางต่างๆ ถ้าจะ walk in เข้าไปก็ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด ที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือตามที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง นี่ก็จะมีศูนย์ดำรงธรรมประจำแต่ละอำเภอด้วยเช่นกัน ช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันผ่านทางเว็บไซต์ของกระทรวงมหาดไทย แต่ผู้ชมที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะครับสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมโทรศัพท์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งห้าหกเจ็ด ครับ